บายไอซิแมนลุย
โยอ้อปูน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 โยปูนปูนชิกกะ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 ชักคุณมาทุกที่รักครับหากคุณต้องการจะกินผักส้มตำเนรมิตอร่อยแปลกแหวกแนว
โย่
เมนูหลากชื่ออื้อหืออย่างพราวแพรวเอ้ยเขาเรียกว่าแพรวพราวตั้งแต่เจ็ดอัศจรรย์ส้มตำไทยลาวชิม
โย่ ฮ่า
ชิมเป้าชิมเป้า
เป้า ปูนิ่มชิงช้าสวรรค์อย่าลืมสั่งไก่ล่องแก่งนภาเพื่อนมาสังสรรค์อยากมันสั่งเลยยำรถไฟเหาะอร่อยจนน้ำไหลไหลน้ำลายกระเฉาะน้ำย่อยในกระเพาะจะทำงานทุกเวลาหอมตั้งแต่รังสิตบางปะอินพหลโยธินรีบมา
ยาว
มาชิมยำเนรมิตรับรองว่าอร่อยกว่าที่คุณคิด ครั้งหนึ่งในชีวิตร้านอาหารสวนสนุกกลับไปบอกใครก็ได้ว่าเรานั้นมีความสุขรถไฟปูนปูนส้มตำเนรมิต
เอามาแล้วรถไฟ
ปูนปูนโอชาโออิชิปูนปูนส้มตำเนรมิตปูนปูนโอชาโออิชิโอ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 ชาโอ
ครับ
โยโยโยโอชากับโออิชิอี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  ออกจากบ้านรถไฟใต้ดิน MRT สถานีหัวลำโพงแล้วต่อรถเมล์ฟรีอยู่ที่นี่แล้วก็เตี๋ยวชื่อดังรสดีเด็ดมีทั้งเปรี้ยวมีเค็มมีหวานมีมันและมีเผ็ดอร่อยเลิศล้ำแต่ทำเร็วเหมือนกึ่งสำเร็จผ่านมาต้องตามไปหนึ่งจึงคงได้ปูนบำเหน็จอยู่ระหว่างซอยจุฬาลงกรณ์5 กับ 9 เข้ากับโออิชิเหมือนท้องฟ้าเข้ากับว่าวสั่งข้าวกับเกาเหลาถ้าหากช่วงนี้คุณเปิดเส้นหรือจะสั่งหม้อไฟถ้าใจคุณอยากคีบเนื้อเล่นแต่ไม่ถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวของเขาก็อร่อยดีโต๊ะเยอะแต่คนแยะเหมือนแจกฟรีตลอดปีอยู่ถนนพระราม 4จะไปสยามโบกแท็กซี่หรือจะเดินเบาๆให้มันเผาผลาญแคลอรี่ใครไม่กินเนื้อวัวหมูที่นี่ก็มีแยกหม้อไม่ปนกินได้ทุกคนครับพี่หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นของคุณมาไฟรสดีเด็ดหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นของคุณมาไฟรสดีเด็ด
หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นของคุณมาไฟรสดีเด็ดหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นของคุณมาไฟรสดีเด็ดขออีกสักชาม